สวัสดีค่ะ ดิฉันก็เป็นผู้สำเร็จในธุรกิจสุเรียนก็อดีตก็มีอาชีพค่ะ ถ้าถามว่าอาชีพคืออะไรนะคะ ด้วยความที่หลงตัวเองเมื่อก่อนว่างานเดิมดีอยู่แล้วนะคะ ที่ว่างานดีเงินดีมีเกียรติมีรถยนต์ขับไม่มีหนี้หลายท่านก็ได้ยินคำนี้มาตลอด อย่ามายุ่งเลยค่ะ ต่อให้ไม่มีอะไรทำไม่มองอาชีพนี้ เพราะติดคำว่าหลงนี่แหละค่ะ ค่ะ ดังนั้นคนหลงตัวเองแบบนี้ชวนมาฟังสุเรียนตรงๆ คิดว่ามาไหมคะ ไม่มา ซึ่งได้เข้ามาสู่สุเรียนโดยการหลอกมาฟังแน่นอนค่ะ ชั่วโมงแรก ชั่วโมงแรกที่ฟังสุเรียนนะคะ เป็น โอ พี พี อยู่ในบรรยากาศห้องประชุม โอ พี พี เป็นคนที่ไม่เชื่อปฏิเสธและก็รำคาญคนพูดบนเวที ก็เลยนั่งเก้าอี้ตัวสุดท้าย พร้อมจะออกตลอดเวลา ถ้าพูดไม่เข้าหูปุ๊บออกปั๊บ ชั่วโมงแรกที่เขาพูดสินค้าเข้าหูไม่เข้าตา เอ็กตาวอตขาวไหมคะ แต่ณตอนนั้นดิฉันมองไม่เห็นความขาวของเอ็กตาวอตเลยค่ะ เพราะใจมันไม่เปิด พอต่อมาชั่วโมงต่อมาค่ะนะคะ มีวิทยากรแบ่งปันเรื่องของแผนการตลาดที่มาของรายได้ ก็ถามว่าวันนี้แปรงฟันกันหรือยัง อาบน้ำหรือยัง ซักผ้าบ้างไหม ไม่มีอะไรถามแล้วเหรอ ไม่มีอะไรพูดแล้วเหรอในความคิดนะตอนนั้น ก็ถามต่อว่า แล้วอาบน้ำซักผ้าล้างหน้าแปรงฟันเนี่ย ถามว่ายาสีฟันหมดหลอดจำเป็นต้องซื้อไหมคะ มาที่เขาเปิดใจเรื่องของแผนการตลาดที่มาของรายได้ ว่าสุเรียนน่ะเป็นชีวิตประจำวันซื้อแล้วรวย ซื้อแล้วรวยยังไง ฟังครั้งแรกเขางงเหมือนกับทุกท่านที่ฟังนะคะ ซื้อแล้วรวย คุณค้าก็บอกว่าวันนี้ถ้าสินค้าสุเรียนเราไม่ใช่ของจำเป็นใช้ล่ะ ถ้าเป็นแค่ก้อนหินหนึ่งก้อน ก้อนหินนี้มีหลายไซส์หลายขนาด ราคาหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน แล้วแต่ขนาด ซื้อไหมคะก้อนหินยี่ห้อสุเรียน ซื้อไหมคะ ไม่ซื้อเป็นเพราะว่าไม่ได้จำเป็นใช้จริงไหมคะ แต่คุณคะถ้าก้อนหินนั้นเป็นก้อนหินที่ซื้อแล้วรวย ถ้าคุณถ้าสุเรียนบอกว่าอะซื้อแล้วแถมเงิน แต่ถ้าซื้อแล้วได้เงินแถมรถแถมบ้านท่องเที่ยว ทั้งเอเชียยุโรปสุขภาพเกียรติยศชื่อเสียงรวมถึงมรดกอะค่ะซื้อไหมคะ แต่ประมาณว่าสินค้าเราไม่ใช่ก้อนหินที่ไม่จำเป็นใช้ แต่มันเป็นสินค้าที่จำเป็นใช้ทุกคนต้องตื่นมาอาบน้ำซักผ้าล้างหน้าแปรงฟันค่ะ แล้วที่สำคัญคุณสมบัติของเรานะคะ ดีมีคุณภาพ สามารถเปรียบเทียบได้กับทุกรายการท้องตลาด คุณภาพชาววังราคาชาวบ้าน ดังนั้นและที่สำคัญมีคุณสมบัติพิเศษคือซื้อแล้วรวย ตามันเริ่มเปิดใจมันเริ่มเปิดว่าซื้อแล้วรวย ตื่นเต้นก็เลยเปิดใจที่จะฟังแผนการตลาดซูเลียนณตอนนั้นนะคะ ซึ่งแผนการตลาดซูเลียนมีทั้งหมดสิบสองข้อ ก็บอกว่าซื้อแล้วได้เงินรายวันสำหรับค้าปลีกคนที่ชอบขาย สิบห้าวันครั้ง ไตรมาสทีรถฟรีบ้านฟรีท่องเที่ยวทั้งเอเชียยุโรปนะคะแล้วก็เป็นมรดกมันเป็นเหตุเป็นผล ฟังยังไม่เสร็จค่ะคุณแต่ใจมันเปิดแล้วก็ตื่นเต้นว่าเมื่อไหร่พวกคุณจะพูดเสร็จ ฉันจะลงไปสมัครทำซูเลียน ไปดูงานความยิ่งใหญ่มั่นคงมั่งคั่งที่ซูเลียนประเทศไทยค่ะนะคะสำนักงานใหญ่ได้มีโอกาสไปชมโรงงานอุตสาหกรรมที่ประเทศมาเลเซียแล้วก็มาวิเคราะห์ทุกสามร้อยหกสิบองศาหรือทุกมิติ กับคำว่าซูเลียนยิ่งใหญ่เกินปฏิเสธได้ ตัดสินใจทำแล้วก็ตัดสินใจสำเร็จกับธุรกิจซูเลียน จึงแบ่งเวลาหลังเลิกงานค่ะ เรียนรู้ควบคู่ลงมือทำทำซ้ำๆสม่ำเสมอด้วยว่าตัวขับเคลื่อนบริษัทมั่นคงสินค้าดีแผนดีนะคะแล้วก็ระบบตัวช่วยเอเจนซี่สามร้อยสาขาทั่วประเทศแล้วก็ขยายสู่อาเซียนรวมถึงผู้นำของเราแม่ทีม sideline ทุกคนนะคะเป็นตัวช่วยที่ดี จนส่งผลให้ฉันประสบความสำเร็จณวันนี้นะคะที่ได้รับมาณตอนนี้ก็คือว่าประสบความสำเร็จเป็น อาร์ ซี เอ็ม ใช้เวลาสองปีสิบเอ็ดเดือน เป็น อาร์ ซี เอ็ม ในซูเลียนนะคะค่ะซูเลียนบอกว่าถ้าสำเร็จแล้วต้องได้สิบสองข้อแน่นอนค่ะสิ่งที่ฉันได้รับณตอนนี้รายได้ต่อเดือนหลักแสนนะคะท่องเที่ยวมากกว่ายี่สิบประเทศทั้งเอเชียยุโรปนะคะแล้วก็รถยนต์สามคันนะคะคันล่าสุดก็ที่ขับอยู่ทุกวันนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า มากกว่าสี่ล้านบาทและบ้านณตอนนี้ไม่ได้เช่านะคะบ้านที่อยู่ตอนนี้ตามที่ท่านเห็นบ้านหลังโฉนดเป็นชื่อนามสกุลดิฉันจริงๆณตอนนี้เจ็ดปีแล้วค่ะจากสุเรียนต้องขอบคุณสุเรียนมากๆนี่คือผลลัพธ์จากการที่เชื่อมั่นศรัทธาแล้วก็ลงมือทำอย่างต่อเนื่องซ้ำๆสม่ำเสมอแบ่งปันในหัวข้อสินค้าพาสู่ฝันคุณคะถามว่าวันนี้สินค้าพาสู่ฝันมันอันดับแรกต้องถามก่อนว่าเราฝันอะไรฝันอยากอยู่นอนบ้านเฉยๆหรือฝันอยากเป็นภาระคนอื่นเขาหรือฝันอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากได้รถได้บ้านได้เที่ยวอิสรภาพเรื่องเวลาถ้าวันนี้เราฝันและลงมือทำก็จะเป็นจริงและก็จะไม่เครียดไม่วิตกกังวลในท่ามกลางวิกฤตโรคโควิดเข้ามาตอนนี้นะคะ คำว่าสินค้าคุณคะ เราต้องวิเคราะห์สินค้าก่อนเนาะ ว่าหน้าที่เรามีหน้าที่แค่เคลื่อนย้ายสินค้าไปสู่มือผู้บริโภค นะคะดังนั้นสิ่งที่เราต้องวิเคราะห์อันดับหนึ่งก็คือว่ามาดูก่อนว่าคุณภาพสินค้าเป็นยังไง คุณภาพสินค้าเราดีไหมคะ ดีไหมคะคุณคะคำว่าดีอย่างเดียวไม่พอนะคะ ดีต้องเหนือกว่าท้องตลาด ดีแล้วก็ขายตัวเองมันได้คือความหมายขายตัวมันเองได้ เราแนะนำสินค้าไปแค่คนเดียว ยกตัวอย่างท่านอาศิรีปราโมทเนี่ย ท่านมีรายได้ต่อเดือนหลักล้านเนี่ย ท่านต้องมียอดธุรกิจ ต่อเดือน นะคะต่อเดือนนะคะหลายสิบล้าน ถ้าหากว่าท่านขายยาสีฟันคนเดียวด้วยความเคารพต้องขายกี่หลอด ยกตัวอย่างแค่ยาสีฟันหลอดเดียว หนึ่งคนบอกต่อเป็นสิบก็เป็นอ่าบอกต่อเป็นสิบ สิบคนก็เป็นสิบหลอด สิบคนบอกต่อคนละสิบเป็นเท่าไหร่คะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบอกต่อคนละสิบ ก็เป็น หนึ่งพัน หนึ่งพันบอกต่อคนละสิบก็เป็นหนึ่งหมื่น หมื่นบอกต่อคนละสิบก็เป็น แสน เป็นล้าน นี่คือที่มาของคำว่ามนุษย์เงินล้านค่ะ เป็นเพราะสินค้าดีขายตัวมันเอง โดยเราไม่ต้องเหนื่อยขาย นี่คือ คุณสมบัติที่หนึ่งนะคะสินค้าต้องดี ขายตัวเองได้ คุณสมบัติที่สอง ราคาค่ะ ราคา คนส่วนใหญ่ ต้องใช้คนส่วนใหญ่นะคะ ซื้อกินซื้อใช้ได้ จับต้องได้ ตรงนี้ตั้งใจฟังดีๆนะคะไฮไลท์นะคะตรงนี้ ตอนนี้ถามด้วยประชากรเมืองไทยตอนนี้ นะคะถ้าแบ่งตามสัดส่วนเนี่ย คนรวยกับคนจนนะคะ คนรวยกับจนเนี่ยสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์คะ คนจน จัดกลุ่มคนจนเนี่ย นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าเมืองไทยเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเนื้อแท้ข้อเท็จจริงจริงๆนะข้อเท็จจริง ไม่ใช่มโน คนรวยมีแค่สิบมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนรวย นะคะแสดงว่าอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนจนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เป็นกลุ่มที่เรียกว่า รายได้ไม่ชัดเจนแต่รสนิยมชัดเจนค่ะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ในกลุ่มของคนรวย ก็เลยจัดกลุ่มคนรวยเป็น ยี่สิบ ดังนั้นสินค้าที่จะเลือกทำเครือข่าย โอเค ชัดเจน สินค้าที่จะเลือกทำเครือข่ายต้องเป็นสินค้าที่คนกลุ่มใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อกินซื้อใช้ได้ สรุปก็คือกลุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกลุ่มที่เราจะต้องเจาะตลาดตรงนี้ค่ะ ต่อมาคุณสมบัติที่สาม นะคะ ก็คือคำว่าจำเป็นใช้กับคนทุกทุกคน คนทั้งโลกนะคะ ตั้งแต่แรกคลอดจนวันสิ้นใจอย่างเนี้ย ใช้สินค้า แสดงว่าสินค้าเนี้ยจำเป็นใช้ อ่ะแม้ว่าสุเรียนไปผลิตว่านช่างมดลูกอ่ะชักมดลูกเนาะ มันก็ได้เฉพาะกลุ่มของผู้หญิง เพศสองก็ไม่ได้ นะคะ นี่แหละค่ะ นะคะ คราวนี้เราวิเคราะห์ได้สามอย่างละ คุณภาพดี เหนือท้องตลาดแล้วก็ ขายตัวเองได้ จำเป็นใช้กับคนทุกคน แล้วก็ราคาคนส่วนใหญ่ซื้อกินซื้อใช้ได้ ดังนั้นสุเรียน สามผ่านเลยไหมคะ สามผ่านไหมคะ สามผ่าน ถ้าบริษัทดีสินค้าผ่านแล้ว ทุกอย่างผ่านเราก็ต้อง มีหน้าที่เคลื่อนย้ายสินค้าไปสู่มือบริโภคค่ะทำยังไงก็ได้ เหมือนที่ผู้นำเราสอนว่าทำยังไงก็ได้ให้สินค้าเข้าสู่มือบริโภคให้เร็วที่สุด เพราะสินค้ามันขายตัวมันเอง สินค้ามันพูดได้ สินค้ามันบอกได้ บอกต่อได้ เรามีหน้าที่เอาสินค้าไปให้สู่บริโภคอย่างเดียว แล้วอย่าลืมว่าฐานเราเนี่ยมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่มีกำลังซื้อน้อย เราจะทำยังไงบ้างขั้นตอนในการเข้าสู่มือบริโภค แน่นอนค่ะ หลายท่านลงพื้นที่สาธิต ขายสาธิตชวน นะคะ แล้วก็ชวนคนเข้าระบบเอเจนซี่ แต่ตอนนี้เราเข้าเอเจนซี่ไม่ได้ ไม่เป็นไร แต่เรามีระบบโซเชียลได้เจอกันนะคะ แล้วก็บางท่านก็ไปออกบูธบ้าง รีแพ็คสินค้าเพื่อที่จะไปขยายบ้าง เพื่อที่จะบางคนไม่มีกำลังซื้อราคาเต็ม หรือแพ็คใหญ่ เราก็แบ่งแพ็คให้เขาได้ แล้วล้านเปอร์เซ็นต์ที่ฉันพิสูจน์มาแล้ว คือทุกคนที่ใช้สินค้า นะคะ เกือบทุกคนนะคะ เดี๋ยวหาว่าทุกคนเวอร์ไป ซื้อซ้ำค่ะ นะคะ แล้วทำหน้าที่ขยาย นะคะ คุณคะ วันนี้เรามาคุยต่อ นะคะ สินค้าเชื่อมกับเมื่อวาน เมื่อวานท่านอาศดีวชิรชัยคงชัยนะคะ ได้แบ่งปันให้กับพวกเราใช่ไหมคะ โค้ดลับของเศรษฐี อ่าคืออะไรคะ โค้ดลับของเราคือ ห้าร้อย พี วี อันนี้อีกหนึ่งแนวคิดนะคะ ขออนุญาตแบ่งปัน แบ่งปันจากประสบการณ์ที่ทำไปแล้ว คุณคะ ห้าร้อย พี วี สิบห้า วันค่ะ วันละกี่คะแนนคะ ห้าร้อย พี วี สิบห้าวัน เราหยุดบ้านช่วยชาติต้านโควิด แต่เราต้องรอดด้วย เราจะต้องรอดด้วยคือเราต้องมีเงินด้วย ไม่ได้ออกไปจากบ้านไปทำงานออกไปทำงานทำไงล่ะอยู่บ้านเฉยๆห้าร้อย พี วี ตอบยังคะกี่คะแนนคะ ห้าร้อย พี วี ต่อวันเนี่ยถ้าสิบห้าวันคือ สามสิบสามคะแนนต่อวัน เอาแค่ตัวเราก็พอนะคะตอนนี้รัฐบาลบอกว่าให้รักษาดูแลตัวเองก็พอ อย่าให้ติดโรค อยู่กับบ้านต้านโรค ดูแลตัวเองให้ได้แม่ติดโรคแม่กระจายแม่แพร่เชื้อ แล้วก็ดูแลตัวเอง กับคำว่าสุเรียนธุรกิจที่เราเป็นที่พึ่งอันเกษมเนี่ย สามสิบสามคะแนนต่อวัน สิบห้าวันก็ครบห้าร้อยนี่คือตัวเรา อ่ะถ้าทำได้แล้วผ่านนะคะ ต่อมา โค้ชเราบอกว่าให้ไปถ่ายทอด ไปสอน ทีมงานที่อยู่ใต้องค์กรเราทั้งหมด ให้เขาทำได้เหมือนเรา หาออเดอร์ขายขยาย หรือจะกินเองหรือจะอะไรก็แต่ส่งให้กับญาติที่บ้านเราในช่วงวิกฤตตอนเนี้ย วันละสามสิบสามคะแนน ทำได้นะคะ แล้วไปบอกคนใต้องค์กรเราที่เรามีเยอะแยะมากมายเนี่ยค่ะกลับไป list รายชื่อหมดเลยเนี่ยนะคะ แค่สิบคนอีก ไม่ใช่ตั้งอีกนะคะแค่สิบคน สิบคนห้าร้อยคะแนนสิบห้าวันเป็นเท่าไหร่คะ ก็ห้าพันละ หลุดเป้ามาทำบ้างไม่ทำบ้างหรือว่าคนสิบคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจเหมือนเราเข้าใจหรือทำไม่ได้ นะคะหลุดลงมาเหลือสักห้าคน ก็ห้าร้อยคูณห้าก็สองพันห้า เราอีกคนก็เป็นสามพัน เอส อี คะใครเป็น เอส อี บ้าง เอส อี อยากได้เดือนละหมื่นไหมคะ ท่ามกลางวิกฤตโควิดตอนนี้ ถ้าเงินเข้าบ้านอยู่บ้านนิ่งๆอยู่บ้านเฉยๆเดือนละหมื่นเอาไหมคะ เอาไหมคะ ผ่านคุณสมบัติ Q หรือว่า Qualify เลยนะคะ แค่ เราดูแลตัวเองให้ได้ สามสิบสาม พี วี ต่อวัน ง่ายนิดเดียว แต่ท่านบอกว่าอ้าว แล้วไปขายยังไงออกจากบ้านไม่ได้ ไปหาเพื่อนไม่ได้ไปหาญาติไม่ได้ ทุกคนนะตอนนี้ช่วยกรุณาดู list รายชื่อ ไลน์เพื่อนในไลน์คุณก่อน นะคะ นะคะว่าเพื่อนในไลน์ทั้งหมดเนี่ยนะคะดูเลย ไปที่หน้าหลักแล้วไปดูรายชื่อเพื่อนเราเนี่ย ดิฉันมั่นใจว่าต่อคนน่ะ มีเป็นหลักร้อยขั้นต่ำ ตัวดิฉันนะคะ มีเพื่อนในไลน์ สี่พันเจ็ดร้อย คน อันนี้แค่ไลน์นะคะ เฟซต่างหากหลายท่านก็มี ไอ จี ต่างหากอีกค่ะ และช่วงวิกฤตคุณคะเมื่อก่อนดิฉันก็ไม่เข้าใจเนาะว่าไอ้วิกฤตคือโอกาสเนี่ยคืออะไร วิกฤต มันต้องมีโอกาส คำวิกฤตก็คือเป็นสิ่งที่กำลังจะเจอปัญหาใช่ไหมคะหรือว่าเจอปัญหาเหมือนตอนเนี้ย ช่วงโควิดเข้ามาในชีวิตเราเนาะปฏิเสธไม่ได้เลยเพราะเป็นภัยมืดที่เรามองไม่เห็น เราจะห้ามไม่เข้าไม่ได้ นะคะแต่เราต้องหาโอกาสตรงนี้ให้เจอ ยิ่งตอนนี้ได้อยู่บ้านอะโอกาสคืออะไร โอกาสได้อยู่ครอบครัวใช่ไหมคะได้อยู่ครอบครัวมากขึ้น โอกาสที่เราได้มีโอกาสเจอกันอยู่ไกลนี่คือโอกาสที่หนึ่ง แล้วโอกาสที่สองโอกาสอะไรโอกาสหาเงินทำยังไงล่ะ อยากได้เงินไหมคะ ซูเลียนคือโอกาสของเรา ซูเลียนคือโอกาส หาโอกาสให้เจอแน่นอนค่ะนะคะ ออกจากบ้านไม่ได้ตอนนี้ทุกคนมีโทรศัพท์มี list รายชื่อในไลน์ในเฟซเยอะแยะมากมาย เล่นเฟซเป็นเล่นไลน์เป็น เอาโอกาสตรงนี้ไปเยี่ยมเยียนคนที่เรารักได้ไหมคะ สอบถามสาธุสุเดชสงกรานต์ก็ไม่ได้กลับบ้านเนี่ย เยี่ยมเยียนแล้วก็สอดแทรกเชื่อมกับคำว่าสินค้าซูเลียน นะคะมันจะมีแผนบางตัวที่จะช่วยในเรื่องของต้าน นะคะสร้างภูมิต้านทานโรค หวัดหรือโรคไวรัสโควิดได้ ยกตัวอย่าง วิตามินซีค่ะ เป็นไงคะวิตามินซีมีข่าวกระแสมาว่าไม่ใช่เป็นข่าวแต่เป็นเรื่องจริงว่ามันช่วยต้านได้ ดิฉันพิสูจน์เองโดยตรงค่ะเวลาทุกครั้งที่มีเสมหะหรือมีอะไรก็แล้วแต่ นะคะในระบบลำคอแค่อมวิตามินซีเม็ดเดียวเข้าไปนะคะช่วยได้เลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจค่ะลุย วิตามินซีก่อนใครก่อนก่อนใครเลยนะคะนะคะ ก็เลยนะคะวันแรกไลน์ญาติพี่น้องไลน์กลุ่มพี่น้องนะคะ เพื่อนพี่น้องที่เราสนิท นะคะเท่าที่เรานึกได้เพราะมันตั้ง สี่พัน กว่าคนอะ ไม่ได้ส่งให้ทุกคนนะคะ นะคะส่งไปปุ๊บออเดอร์กลับมารัวๆเลยค่ะ วันเดียวค่ะวิตามินซีหนึ่งลัง หมดไปเรียบร้อย หนึ่งลังเนี่ยยี่สิบสี่ขวดนะคะ ยี่สิบสี่ขวดเนี่ยค่ะ เอ่อสิบเจ็ดคะแนนใช่ไหมคะต่อขวด สี่ร้อยแปดคะแนนพิสูจน์แล้วว่าแค่วิตามินซีลังเดียว วันเดียวได้สี่ร้อยแปดคะแนน ไม่ต้องรอสามสิบสามคะแนนต่อวัน วันที่สองทำต่อเลยค่ะ วันที่สองทำเหมือนเดิม ก็หมดไปลังที่สอง วันที่สองก็สี่ร้อยแปด บวกสี่ร้อยแปด พี วี ค่ะ สี่ร้อยแปดบวกสี่ร้อยแปด แปดร้อยสิบหกคะแนนสองวัน กับวิตามินซี ตัวเดียว ก็เลยมาคิดต่อว่าอ่ะแล้ววิตามินซีหมดสต็อกเลยใช่ไหมคะทุกที่หมดเกลี้ยงเลย เพราะว่าด้วยความที่ว่าตอนนี้เรายังผลิตสินค้าไม่ได้ แต่ว่าสินค้าในสต็อกเรายังมีเยอะสินค้าในโซลาร์มีเยอะนะคะไม่ต้องกังวลนะคะว่าสินค้าจะหมด ท่านประธานเราเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์อยู่แล้วท่านสต็อกสินค้าให้เราเต็มที่ทำยังไงเรามาที่เคลื่อนย้ายสินค้าไปสู่บริโภคให้ได้ วิตามินซีหมดละไม่ใช่ปัญหา อะไรที่เป็นวิตามินซีต่อล่ะ น้ำผลไม้ใช่ไหมคะสีรสสีแบบสีสไตล์ใช่ไหมคะน้ำผลไม้น้ำส้มน้ำแบคคาเรน น้ำมะขาม นะคะอ่าน้ำกีวีโคตรอร่อยเลยค่ะ นะคะ ค่ะแล้วได้ผิวสวยผิวใสด้วยนะคะแล้วก็ได้สุขภาพด้วย อ่ะต่อมาทางด้านเอ็กต้าล่ะตระกูลเอ็กต้าพวกฆ่าเชื้อต่างๆนะคะ ย้ำนะคะว่าถ้าอยากจะเจาะตลาดช่วงนี้คนกลุ่มแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนกลุ่มกลุ่มคนจนหรือว่ากำลังซื้อน้อยหรือต้องการ save เงินลดต้นทุนลดเงินน้อยที่สุดช่วงวิกฤตตอนนี้เขาจะไม่ซื้ออะไรเยอะค่ะ นะคะ ดังนั้นขายสินค้าหรือว่าแนะนำสินค้ารายการที่ไม่ต้องแพงเกิน แต่มีประโยชน์คุณคะวันนี้ควักความรู้ทั้งหมดที่ได้เรียนมาไม่ว่าจะเป็นโค้ชครูชัยที่เราได้เรียนมากันใช่ไหมคะเรียนมาไหมคะครูชัย อะไรนะ caption keyword content พูด content สั้นๆกระชับ ตอนนี้ดิฉันเห็นผู้นำเยอะมากค่ะแล้วก็น้องๆรุ่นใหม่นะคะที่สุดยอดมากๆที่แบ่งปันในเรื่องของสินค้าที่ออกโซเชียลนะคะอย่างเช่นน้องติ๊กเนี่ยติ๊กทีมของท่านว่าที่ RCM นะคะสลินดานะคะ ของเรานะคะ เยี่ยมมากๆเลยเก่งมากๆในเรื่องของการเชื่อมในการทำ ออนไลน์ พวกเราก็สามารถปรึกษากับปรึกษาท่านได้แล้วก็ครั้งต่อไปยังไงก็ฝากท่านอัศนีปราโมทเนาะ ได้เชิญน้องๆมาแบ่งปันบ้างนะคะอ่าเราแบ่งปันกันได้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะขอทุกท่านมีความสุขนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ